ก่อนหน้านี้ทางช่องได้มีโอกาสรีวิวจอพกพาไปหลายตัวมากๆนะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นสเปคเทพๆ ไม่ว่าจะเป็น สอง เค สี่ เค หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใครที่เน้นสเปคก็ไปรับชมกันได้ แต่สำหรับบางคนที่มองหาแค่จอพกพา ราคาประหยัด เน้นฟังก์ชันการใช้งานที่ครบๆ ไม่ว่าจะเอาไปต่อเล่นเกม ดูหนัง หรือว่าเอาไว้ทำงานต่อจอแยก ผมมีจอหนึ่งตัวมาแนะนำที่น่าสนใจมากๆ นี่ครับ Portable Monitor ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว จากแบรนด์ Goojodoq คุ้มแค่ไหน สเปคเป็นยังไง ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกัน สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ ท่านไหนที่เพิ่งแวะเวียนผ่านเข้ามา และยังไม่ได้กด subscribe ช่องก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วย หรือว่าท่านไหนกดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel สำหรับ Goojodoq ฟังชื่อยี่ห้อแล้วอาจจะงงๆหน่อยนะครับ ว่ามันภาษาอะไร แต่จริงๆเขาย่อมาจาก Good Job Do Quickly ก็เก๋ไปอีกแบบนะครับมาที่จอพกพาตัวนี้กันบ้าง ที่ความน่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของราคา โดยอย่างที่เปรยไว้ที่หน้าปกคลิปแล้วนะครับ ว่าจอพกพาจาก Goojodoq ตัวนี้ในช็อปออนไลน์ขายอยู่แค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น ส่วนสเปคก็ถือว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วเนี่ยคุ้มค่ามากๆ คร่าวๆก็คือเป็นหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี แถมยังมีช่องต่อทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type C ด้วยจริงๆ แค่นี้ก็ว้าวแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในแพ็กเกจเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง และก็คงต้องขอขอบคุณทาง Goojodoq ด้วยนะครับ ที่ส่งสินค้ามาให้กับทาง Channel ได้รีวิว งั้นเดี๋ยวเราไป Unbox กันว่ามัน Good Job Do Quickly จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ นี่ Goojodoq Portable Monitor อ่านี่หน้าตาตัวอุปกรณ์นะครับด้านบนด้านข้างก็เรียบๆนะ มีแค่ตัวเว็บไซต์ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นรูปแล้วก็ฟีเจอร์เป็นแบบไอคอนด้วยนะ เท่ๆ แล้วก็เป็น standard ของเขา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลย นี่นะครับ เปิดกล่องมาเขามีบุด้านในมาให้ด้วย User Manual นะครับ ก็มีภาษาอังกฤษนะ วิธีเชื่อมต่อได้ทั้งแล็ปท็อป มือถือ แล้วก็พวกพอร์ตต่างๆ แล้วก็มีพวก Setting จอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันมาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องกันก่อน มีอะแดปเตอร์นะครับ พร้อมกับสายนะครับที่ให้มาเป็น Type C to Type A ปกติ สายน่าจะสั้นมากเลยนะ ถึงครึ่งเมตรหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เป็นยางๆธรรมดานะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็น สาม แอมป์ ก็คิดว่าน่าจะใช้ power bank ได้ แล้วก็สายนะครับ มีแถม เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้เป็น Full Size to Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เส้นหนึ่งก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C สองหัวมาให้อะก็ใช้เป็น Display Port มาดูที่ตัวจอกัน นี่มาพร้อม cover นะครับอ่ามันถอดมาได้ใช่ไหม อ่าเป็นแม่เหล็กนะครับ ก็ดูที่ตัวจอก่อน อันนี้เขามีพลาสติกหุ้มมาอีกทีนะ ปึ๊บ ขอบบางอยู่นะครับ แล้วก็เป็นด้านๆด้วยนะ น้ำหนักก็ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับ ด้านหลังก็เรียบๆเลย เป็นพลาสติกด้านๆ มีน่าจะเป็นลำโพงนะ ตรงนี้สองข้าง แล้วก็มีนี่ช่องไว้ยึดได้ด้วย ตรงนี้นะครับ มีพอร์ตอยู่ เอช ดี เอ็ม ไอ mini นะครับ แล้วก็มี Type C สอง พอร์ต ส่วนฝั่งนี้มีเป็น power นะครับ แล้วก็วงแหวนเอาไว้เลือกเมนูต่างๆ อ่าอันนี้มีช่องหูฟังแจ็ค สามจุดห้า มาให้เสียบหูฟังแยกได้ โอเค ด้านล่างก็มีเป็นแค่กันลื่นสองฝั่ง คราวนี้มาดูที่ cover นะครับ วัสดุก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ด้านนี้ก็จะเป็นกึ่งกึ่งหนังแต่หนังเทียม ลงลวดลายมาก็ถือว่าดูใช้ได้อยู่ทีเดียวนะครับ ส่วนด้านในนี่ผมชอบด้านในนะ ด้านในก็จะเป็นฉลุลายหน่อยให้มันกันลื่นนะครับ แล้วก็พับได้หลายทบอยู่นะ เป็น cover ได้ด้วย นี่ประมาณนี้ แต่ตรงนี้มันจะแบบนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็โอเคอยู่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มากับ Goojodoq จอ Portable ก็มีให้มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานแล้วก็รีวิวกัน มาว่ากันด้วยเรื่องของสเปคกันก่อนแล้วกันนะครับ จอตัวนี้มีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว panel เป็นแบบ ไอ พี เอส แบบด้านๆ สัดส่วนภาพอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล มี contrast อยู่ที่ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง และมี refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ตัวจอมีเมนูให้ปรับ เอช ดี อาร์ มาให้ แต่เท่าที่ test มันดูหลอกๆไปหน่อย แนะนำว่าให้ปิดทิ้งดีกว่า ตัวจอไม่ได้มีแบตเตอรี่มาให้ โดยจะต้องใช้ไฟจากสาย ยู เอส บี กับอะแดปเตอร์ที่แถมมา หรือถ้าอุปกรณ์เครื่องไหนที่เอามาต่อสามารถจ่ายไฟผ่าน Display Port เลย ก็เสียบ ยู เอส บี Type C เส้นเดียวจบ อย่างพวก MacBook หรือว่า Notebook พี ซี บางตัว ซึ่งส่วนนี้คิดว่าพวก อาร์ โอ จี Ally หรือว่า Steam Deck ก็น่าจะรองรับได้เช่นกัน ส่วนการทดสอบใช้งานนั้น จอตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเอามาต่อกับเครื่องคอนโซลอย่าง PS5 Xbox Series X Series S ผ่านช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ที่แม้ว่าจอตัวนี้จะมีความละเอียดอยู่แค่ Full เอช ดี แต่ก็ต้องบอกว่าด้วยขนาดจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ก็ยังคมชัดอยู่ แม้จะมองใกล้ๆก็ตาม ส่วน Nintendo Switch นั้นสามารถต่อได้ทั้งผ่าน dock ด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ และทีเด็ดเลยก็คือสามารถใช้ ยู เอส บี Type C เส้นเดียว ต่อจากใต้ Switch มาเข้าที่จอตัวนี้ได้เลย สะดวกมากๆ ไม่ต้องพกตัว dock ไปด้วย แต่ตัวจอก็ยังคงต้องต่อไฟนะครับ เพราะว่า Switch ไม่สามารถจ่ายไฟไปเลี้ยงจอผ่าน ยู เอส บี Type C ได้ ส่วนภาพก็ถือว่าส่งออกมาได้เต็มประสิทธิภาพของ Switch เลย เรื่องของ Response Time ทั้ง สาม เครื่องก็ถือว่าลื่นไหลใช้ได้ที่รองรับสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงหรือว่าแหลกแต่อย่างใด ข้อสังเกตหลักของจอตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของสีสัน ที่ตามข้อมูลเขาบอกว่า Color Gamut อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนใช้จริงก็แอบรู้สึกว่าสีมันจืดๆไปนิดนึง แต่ถ้าไม่ได้ไปเปิดเทียบกับจอรุ่นใหม่ๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์ใช้งานได้อยู่ ส่วนความสว่างจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิต ที่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งาน indoor ทุกสถานการณ์ จอตัวนี้ยังมาพร้อมลำโพง สอง ตัวซ้ายขวา ที่ก็ถือว่าดังดีทีเดียว ส่วนคุณภาพเสียงนั้นถ้าเทียบกับจอพกพาที่เคยรีวิวมาก็ถือว่าพอๆกัน คือมีแค่ให้ฟังพอรู้เรื่องแยกซ้ายขวาได้บ้าง จะเอาไปเทียบกับการต่อลำโพงแยกไม่ได้ และส่วนถ้าใครอยากจะเล่นเงียบๆ หรือเอาหูฟังดีๆมาต่อ จอตัวนี้ยังมีช่องเสียบหูฟังแจ็ค สามจุดห้า ด้วย และแน่นอนว่านอกจากจะต่อกับ พี ซี โน้ตบุ๊ก และเครื่องเกมคอนโซลที่มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้แล้ว จอตัวนี้ยังเอาไปต่อกับพวก Android หรือว่า iPhone iPad ไว้เพื่อเล่นจอใหญ่ได้ ทั้งผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ต้องใช้พวกหัวแปลงมาต่อพ่วง หรือถ้ารุ่นไหนเป็น Type C ที่ย้ำนะครับว่าต้องรองรับ DisplayPort ด้วย ก็สามารถเสียบตรงได้เลยเช่นกัน
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station
ในด้านการออกแบบนั้นถ้าเอาสั้นๆสำหรับ Goojodoq ตัวนี้ก็คือไม่ได้สวยงามหรูหราเตะตาอะไร แต่เพียงพอและก็ตอบโจทย์การใช้งานที่รูปทรงยังคงคล้ายๆกับจอพกพาอื่นๆในตลาด ขอบจอด้านบนแล้วก็ด้านข้างสองข้างจะทำออกมาบางดีทีเดียว จะมีด้านล่างที่หนาหน่อยและมาพร้อม Screen Line Logo ความหนาของตัวจอส่วนบนจะบางกว่าด้านล่างที่ด้านล่างจะมีปุ่มควบคุมแล้วก็ช่องต่อ ส่วนวัสดุนั้นแทบจะเป็นพลาสติกเรียบๆทั้งจอเลยมี texture นิดๆ ส่วนน้ำหนักเฉพาะตัวจอจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบห้า กรัม ที่ก็ถือว่าพกพาได้สะดวกอยู่ ส่วนเคสที่เป็น cover ด้วยนั้นก็คอนเซปต์คล้ายๆกับตัวจอก็คือเรียบแต่ใช้งานได้ดี โดยด้านปกจะให้อารมณ์หนังเทียมเหมือนพวก cover iPad ทั่วๆไป และมาพร้อมแม่เหล็กเอาไว้ติดกับตัวจอด้านหลัง ส่วนด้านในจะออกเป็นยางๆหน่อยกันลื่นที่ผมถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แถมเขายังมีรอยพับที่ช่วยกั้นให้ตั้งแล้วมั่นคงขึ้นด้วย แต่องศาอาจจะไม่ได้หลากหลายมากนัก ส่วนตัวควบคุมก็มาเป็นแบบวงแหวนเลื่อนขึ้นลง กดเพื่อตกลงได้ และปุ่มแบ็คที่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้งานได้อยู่ ด้านพอร์ตการเชื่อมต่อยังน่าเสียดายว่า เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นแค่ mini เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ใช่ Full Size แต่ที่เคยรีวิวจอพกพามา ก็ยังไม่เคยเห็นรุ่นไหนที่ใช้เป็น Full Size เหมือนกัน ส่วนที่ดีเลยก็คือมี ยู เอส บี Type C มาให้ สอง พอร์ต โดยทั้งคู่เป็นได้ทั้ง Display หรือจะเสียบไฟก็ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูสรุปคะแนนของ Goojodoq Portable Monitor ตัวนี้กันเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวจอพกพาตัวใหม่ของแบรนด์ที่ไม่ค่อยจะคุ้นหูเท่าไหร่อย่าง Goojodoq แต่ผมว่าใครที่มองหา Portable Monitor ที่สเปคพอใช้ได้กับราคาที่ผมเองยังว้าวเลย ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดในตลาดแล้ว โดยราคาเปิดตัวจริงๆของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ แต่ในช็อปออนไลน์ที่เป็นร้าน Official ของ Goojodoq เขาเลยเนี่ยผมเห็นลดราคาเหลือ
แค่ สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น
คือราคานี้ผมว่าคุ้มมากๆ ส่วนใครที่อยากจะเช็คราคาหรือว่าโปรโมชั่นล่าสุดก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใน description หรือว่าคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลย สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะใช้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ Goojodoq Portable Monitor ตัวนี้ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษ ก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นก็จะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ